สวัสดีค่ะ พบกับหญิงอีกแล้วนะคะ สวัสดีจากออสเตรเลียนะคะ วันนี้เราก็จะไป walk ในเมืองกันนะคะ ก็ เราจะไปขึ้นรถไฟกันนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูนะคะว่ารถไฟที่ออสเตรเลียที่เมลเบิร์นนะคะ ที่เมืองที่หญิงอยู่นะคะ มันเป็นแบบไหนนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ อันนี้เราก็เดินไปขึ้น รถไฟนะคะ สงสัย ถ้าจะ ไม่ทันรถไฟนะคะ ไม่ทันรถไฟ รอบนี้แน่เลย เห็นไหมเอ่ยรถไฟมาแล้วนะคะ ไปแล้วนะคะ ไม่ทัน ที่นี่นะคะ ที่นี่ รถไฟที่นี่คล้ายๆว่า เขาก็จะมีเหมือนประตูเห็นไหม มันจะเป็นประตูทาง ข้ามนะคะ ก็คือเขาจะปิดไว้ตอนที่รถไฟมานะคะ แล้วเขาก็จะเปิด เวลา รถไฟผ่านไปแล้วนะคะ เพื่อไม่ให้คนแบบว่าเกิดอุบัติเหตุอะไรประมาณนี้นะคะ จะบอกว่า ไม่ได้ <laughs> เข้าในเมืองไม่ได้ขึ้นรถไฟนานมากแล้วนะคะ เราก็ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันมีเสียงเพลงนะ ขึ้นรถไฟที่นี่นะคะ เราก็จะต้องมีบัตรนะคะ มีบัตรตัวนี้ที่ชื่อว่า Myki Card นะคะ ก็คือใช้ แท็บนะคะ เพราะหญิงไม่ได้ใช้นานแล้วนะ ก็ จะมาดูว่ามีตังเหลือหรือเปล่านะคะ เขาจะใช้ มันจะมีเครื่องก่อนที่เราจะขึ้น รถไฟนะคะ เราก็แท็บ ไม่มีตังนะคะ พี่น้อง ไม่ได้ใช้มาจะปี ได้แล้วนะ ทีนี้แสดงว่าในบัตรนี้นะคะ ในบัตรของหญิงไม่มีตังนะคะ หญิงก็ต้องไปเติมเงินกันนะคะ โอเค ตัวนี้นะคะ เครื่องนี้ก็คือเครื่องเติมบัตร เติมเงินนะคะ คล้ายๆอย่าง BTS บ้านเรานั่นเองนะ แต่ว่ามันก็เป็นบัตรอย่างนี้นะคะ ก็ใช้ได้ตลอด แต่ยังไม่แน่ใจว่ามันหมดอายุหรือเปล่านะคะ แล้วก็อันตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องเติมเงินนะ เราก็จะมาเติมเงินกันนะคะ ต้องมาเช็คก่อนว่าบัตรหญิงใช้ได้หรือเปล่า ไม่มีเงินนะคะ เขาก็จะแจ้งบอกว่าเนี่ย เรา มีเงินติดลบอยู่ 60 นะคะ เราจะเติม โอเค หญิงก็ไปเติมเงินมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็ จะมาดูว่าวิธีการใช้ที่นี่นะคะ ก่อนที่เราจะขึ้นรถไฟที่นี่ เราต้อง แตะนะคะ ก็คือ touch on นะคะ โอเค ได้แล้วนะคะ ประมาณว่าถ้าเราไม่ touch on ถ้าเราไม่แตะ ก่อนขึ้นรถไฟ ถ้ามีinspector นะคะ หรือว่าคนตรวจ ตั๋วนะคะ เขามาตรวจบนรถไฟ เราก็ เราสามารถโดนค่าปรับ คือค่าปรับที่เนี่ยแพงมากนะคะ ก็ประมาณ100กว่าเหรียญ หญิงไม่แน่ใจ100กว่าเหรียญหรือว่า200กว่าเหรียญเนี่ยแหละนะคะ ตัวเนี้ยสำคัญมาก ทีนี้เราก็รอนะคะ รอรถไฟประมาณ10 นาทีนะคะ ประมาณ 10 นาที ก็จะมี ป้ายบอกนะคะว่า ขบวนนี้ไปที่ไหนนะคะ แล้วก็ลงที่ไหน แล้วก็ จอดที่ไหนบ้างนะคะ แล้วก็ เวลามาอีกกี่นาทีอะไรประมาณนี้นะคะ เวลาเท่าไหร่ เขาก็จะบอกไว้นะคะ ทุกสถานี สถานีรถไฟเลยนะ แล้วอย่างไอ้ตัวเจ้า Myki Card นะคะ Myki Card ตัวนี้เราสามารถเติมเงินได้เป็นรายวันหรือว่าเป็นรายสัปดาห์ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าเป็นรายเดือนได้ด้วยหรือเปล่านะคะ แต่ว่าหญิงเติมเป็นยอดเงินเข้าไปนะคะ เพราะว่าหญิงไม่ได้ใช้ ทุกวันนะคะ แต่ก่อนนี้คือ ถ้าเราเดินทางทุกวันอะไรอย่างเงี้ย เราซื้อเป็นอาทิตย์หรือว่าเป็นรายเดือนมันจะคุ้มกว่ากันนะคะ มันก็จะถูกลงมากว่านะ หญิงไม่แน่ใจนะคะว่าตอนนี้ราคาต่อวันก็คือ1ใบอย่างที่เมลเบิร์นค่าเดินทางอย่างเงี้ย ก็ถือว่าถูกนะคะ ที่เมลเบิร์นมีใบนี้ใบเดียว ถ้าเราซื้อเป็นรายวันนะคะ 1วันเราจะใช้กับรถทัวร์รถบัสก็ได้ รถ tram ก็ได้ รถไฟก็ได้นะคะ ก็คือใน1วัน เราจ่ายได้จ่ายแค่หญิงไม่แน่ใจว่า7ดอลหรือว่า10ดอลนะ คือนานแล้วไม่ได้ใช้ตัวนี้นะคะ ปกติ จะใช้แต่ก่อนก่อนนี้ก่อนเป็นแบบว่ากรรมกรนะคะ วิ่งตามรถไฟประจำ ก็จะใช้ตัวนี้ประจำ ทุกวันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าราคาเขาปรับขึ้น แค่ไหนแล้วนะ โอเค รถไฟก็มาแล้วนะคะ1นาทีนะ นาทีมาแล้ว แล้วนะคะ เราจะ โอกี้นี่กัน เราจะมาดูนะคะว่า ก็กด รถไฟที่นี่ก็สะอาดสะอ้านนะคะ ก็ ประมาณนี้นะคะ ไหนเอ่ย ขอนั่งตรง ที่ กระจกนะคะ โอเคนะคะ เราก็ได้ที่นั่งแล้ว ก็จะเป็น ประมาณนี้นะคะ ไปที่นี่ ไหน เขาก็จะมีบอกประมาณว่า ตรงที่นั่งตรงนั้นสำหรับ ให้คนแก่ให้คนชรา ให้คนท้องอะไรประมาณนี้นะคะ เหมือนกันกับรถเมล์รถไฟบ้านเรา แล้ว ที่ตรงนั้นตรง เขาก็จะไว้บอกว่า สถานี ต่อไปนะคะ คือสถานีอะไรนะ สะดวกสบายรวดเร็วนะคะที่นี่ จากที่บ้านจากสถานีรถไฟที่บ้านหญิงนะคะ เข้าในเมือง ก็จะใช้เวลาประมาณ 30 นาที ประมาณ 30 นาทีได้นะคะ ก็ประมาณนั้น ก็ถือว่ารวดเร็วนะคะ เพราะว่า ถ้าขับรถ แต่ว่าถ้าขับรถมันก็ มันก็ใช้เวลาไม่นาน ถ้ารถอย่างวันเสาร์วันอาทิตย์อย่างเงี้ยนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณ 20 กว่านาทีก็น่าจะถึงนะคะ รถไฟเพราะว่ามันก็ต้องมันจอดทุกสถานีเนาะ คิดว่าอันนี้น่าจะจอดทุกสถานีนะคะ แต่ถ้าเป็นตอนเช้าๆหน่อยมันอาจจะมีแบบว่า express เหมือนกันก็คือเป็นรถไฟด่วน ซึ่งก็ใช้เวลาเร็วกว่านะคะ แต่ช่วงเวลานี้มันสายแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็จะจอดบ่อยหน่อยนะคะ เห็นไหม เขาก็จะประกาศบอกนะคะว่าถึงสถานีอะไรแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ ตอนนี้รถไฟนะคะ รถไฟก็ไปวนที่เขาเรียกว่าใต้City Loop นะคะ ก็คือวนใต้ข้างล่างนะคะ ใต้ดินนั่นเอง วนใต้ดินรอบเมืองนะคะ เป็นสถานีที่จะจอดหลักๆในเมืองนะคะ ก่อนที่จะถึงFlinders Station ก็เหมือนเป็นสถานีรถไฟขนาดเป็นสถานีรถไฟขนาดหลักนะคะ ก็เหมือนเขาเรียกว่าอะไรสถานีหัวลำโพงบ้านเรานั่นเองนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นสถานีอีกหนึ่งสถานี เป็นสถานีที่หญิงเคยทำงานนะคะ ก็คือขึ้นไปข้างบนก็เป็นที่ที่หญิงทำงานเลยนะ ก็เป็นทั้ง shopping center แล้วก็เป็นใกล้ๆกับพวก ก็อยู่ในเมืองนะคะ เป็น shopping center นั่นเองตรงนี้นะ ที่ทำงานเดิมนั่นเองนะคะ คิดถึงคิดถึงนะคะ ที่ทำงานเดิม โอเคนะคะ ก็สถานีถัดไป เราก็ถึง Flinders Station เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้น่าจะจอดข้างล่างหรือเปล่า เพราะว่ารู้สึกว่ามันมืดๆนะ ไม่ขึ้นข้างบนนะคะ หรือเปล่า
George, did you give me cash last night? No. I got a do it through card. Look at me, I've got $49 left in my bank account.
ใช่นะคะ ถึงแล้วนะคะ
Shouldn't get mad.
ก็เป็น Flinders Station นะคะ โอเคนะคะ ที่นี่ก็จะคล้ายๆกับ เขาเรียกว่าอะไรนะ จะคล้ายกับ หัวลำโพง สถานีหัวลำโพงบ้านเรานะคะ ก็เป็นประมาณว่าก็จะเป็น รถไฟ ที่จากทุกสายนะคะ ก็จะมาจอดที่นี่หมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนกันนะ ก็จะมี เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นสายๆนะคะ ก็จะมีบอกว่าสายไหนไปสายไหน รถสายขบวนไหนไปที่ไหนนะคะ ก็คือตรงนี้ก็จะเป็นจุดใจกลางเมืองนะคะ ที่ รถไฟจากที่ต่างๆก็จะมาจอดที่นี่นะคะ ทีนี้เราก็จะออกไปเจอ เพื่อนๆ เจอคุณเพื่อนแล้วนะคะ ก็ เราก็จะใช้ไอ้เจ้าตัว Myki Card เนี่ยนะคะ แตะออก นะ เห็นไหมว่าทำไมเราถึงต้องแตะเข้านะคะ ถ้าเราไม่แตะเข้า เราก็ไม่สามารถออกจากที่นี่ได้นะคะ หาเพื่อนดิฉันก่อน นะ เพื่อนดิฉันอยู่ไหน เดี๋ยวนะคะ ที่นี่ก็จะเป็น ประมาณนี้นะ เป็นที่ขายตั๋วนะคะ จาก ที่นี่นะคะ ก็จะเป็น คล้ายๆ สถานีหัวลำโพงบ้านเรานะคะ ก็ ประมาณนี้ นะคะ นี่คือ melbourne Australia นะคะ ตรงนั้นก็จะเป็น tram อันนั้นก็คือ tram นะคะ tram นั่นเอง ที่ ไอ้เจ้าตัวบัตรที่หญิงบอกนะคะ ก็คือเราสามารถใช้กับ เจ้า tram รถรางนะคะ เหมือนรถราง เขาเรียกรถราง ที่นี่เรียก tram นะคะ ก็แต่ว่าถ้า อย่างที่นี่ ถ้าสมมติว่า จะมี free zone นะคะสำหรับวิ่งในเมือง เราสามารถขึ้นได้ฟรีเลยโดยที่ไม่ต้องเสียเงินนะคะ เขาก็จะมี free zone สำหรับคนที่นี่ สำหรับที่เมลเบิร์นค่าใช้จ่ายในการ เดินทางพวกtransport อย่างเงี้ย ถือว่าถูกนะคะ ไหน โอเค นี่ก็เป็น tram นะคะ เป็น tram ที่เราจะขึ้น ที่เราจะใช้ไปในเมืองนะคะ ก็รออีกประมาณกี่นาที 6 นาทีหรือเปล่านะคะ ก็เขาก็จะบอกหมดเลย ก็จะมีป้ายบอกว่าเวลามาเท่าไหร่ tram จะมาเท่าไหร่ จะไปเส้นไหนนะคะ เพราะว่ามันมีหลายสายที่เราจะต้องดูนะคะ ก็เป็นประมาณนี้นะคะ แต่ไม่ใช่เครื่องคันนี้นะที่เราจะขึ้นนะคะ ก็ได้ของฝากนะคะ คริสต์มาสจากเพื่อนนะคะ <laughs> From my friend นะคะ ก็คุณเธอเป็นของขวัญคริสต์มาสประมาณว่าเดี๋ยวเราจะไม่ได้เจอกันหรือเปล่านะคะ ถ้าได้เจอก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะคะ ก็เผื่อไว้ว่าจะไม่ได้เจอกันนะคะสำหรับของขวัญคริสต์มาสนะคะ เป็นช็อกโกแลตนะคะ อันนี้เป็นประมาณว่าเขาเรียกว่าอะไร เป็น dark chocolate นะคะ coffee bean คุณเธอก็ยังไม่ใช่คุณเธอก็ยังไม่เคยลองนะคะ ก็หญิงว่าจะเปิดให้เขาลองด้วยนะเอออันนี้เราก็รอ tram นะคะ รอ tram รอขึ้นเจ้ารถรางนะคะ เพื่อที่จะไปหาเพื่อนอีกคนหนึ่งนะคะ It's my friend. Hello. Say hello to everyone. <laughs> ไม่ใช่
I did not agree to get into the screen.
Just a little bit นะคะ ก็ประมาณว่าเขาไม่ออกไม่อยากออกกล้อง เราก็นะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันต่อนะคะ เรารอ tram นะคะ เพื่อที่จะไปหาเพื่อนอีกคนหนึ่งเนาะก็ Just don't pick the phone. เราก็จะขึ้นใส่
I should ask you to type the station name. So I have my fingerprint. Do you think you have my fingerprint?
นะคะ เราก็ขึ้น tram แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็น tram นะ ก็ประมาณว่าก็เป็นรถรางข้างในนะคะ สะอาดสะอ้านนะคะ พรีเซนเตอร์ ก็เขาก็จะมีบอกนะคะว่าข้างบนนั้น ไปที่ตรงไหนนะคะ ไอ้ตรงป้ายตรงนั้นนะคะ ก็จะบอก โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงร้านเพื่อนแล้วนะคะ เราก็จะมาบุกกัน <laughs> เราก็จะมาบุกร้านเพื่อนกันนะคะ ทีนี้เราก็จะมาทำกาแฟ What you gonna do? What you gonna make for me? It's latte?
Yes.
No, with the what do you call the tree? So
Not
okay.
Rosetta.
Alright, center. I put error.
I don't want. You have to.
It's okay. I'm here.
Okay.
โอเค แล้วทีนี้เราก็จะมาบุกข้างหลังร้านกันนะคะ เราเป็นแขกเขาเรียกว่าอะไรนะ เราเป็นแขกแบบว่าพิเศษนะคะ เราจะมาทำกาแฟกัน คุณเธอเขาเพื่อนเขาจะทำกาแฟให้ทานนะคะ บาริสต้า
It's too
Nice and clean.
You can't take the video. I didn't consent.
You still can do that, the what do you call the heart. It's not, I think it's not inside. It doesn't get in. No, other side, yeah.
Doesn't get in. Oh shit.
Yeah, that's it. Come on. <laughs> And then you can. Ah, it's strong.
Where's the milk?
I want the strong. What you make?
The milk.
You make for yourself?
要放冰箱，这个要放冰箱。不冷，不冷，来来来，这边啊。Go away. <laughs> Go away. It's been too long. This is.
What is that?
I don't know.
<laughs> Give me the heart.
Apple.
Oh my god. It's so quick that what is food? Yeah, see? Heart ก็จะเป็น heart ที่บิดเบี้ยวไปนิดนึงนะคะ
This is vagina.
มาชิมช็อกโกแลตกันนะคะ ก็เป็นกาแฟ เม็ดกาแฟข้างในนะคะ เห็นไหมทุกคน แต่เพราะว่าเรากินช็อกโกแลตแล้วมันจะไม่ได้รสชาติของไอ้เจ้าเม็ดกาแฟมันเหมือนเรากินอะไรที่มัน crispy สักอย่างนะคะ ถือว่าอร่อยนะ ใช้ได้นะคะ สำหรับคนชอบกาแฟนะคะ อันนี้เป็น dark chocolate dark chocolate dark chocolate แล้วก็เป็นกาแฟเม็ดกาแฟข้างในนะคะ coffee bean inside นะคะ โอ้แล้วกินกับกาแฟ คุณเธอทำกาแฟให้หญิงแบบว่า strong มาก It's okay for me.
Too much coffee, too strong.
Nice. Thank you. โอเคเราก็จะมาทานอาหารกลางวันที่ร้านของ เพื่อนนะคะ
Coconut rice.
ก็หญิงสั่ง
Coconut rice.
Yeah, with the coconut rice.
Coconut rice.
But this, what is one called?
Sambal, sambal petai and prawn.
Sambal
Mm.
สักอย่าง sambal อะไรสักอย่าง ก็เป็น what is Malaysia food.
Mm.
Yeah. ก็เป็นอาหารมาเลเซียนะคะ เห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวนะ ไอตัวเคอรี่นี้นะคะ ไอตัวเพจ
And this is hand sanitizer.
เป็นตัวนี้นะคะ ก็เป็นคล้ายๆ อันนี้จะเป็นเหมือนสตอบ้านเรา แต่เขาเรียกอะไรสักอย่าง What you call this bean?
Pad Thai,
ผัดไทย
stinky bean.
ผัดไทยนะคะ ไม่ใช่ผัดไทยนะ ผัดไทยนะคะ ก็เหมือนสตอบ้านเรา เราทาน วันนี้หญิงก็จะมาทานไอ้เจ้าตัวนี้นะคะ เหมือนกันกับของเพื่อนนะคะ Not you. <laughs> เราจะทานเหมือนกัน เราจะได้เหม็นไปด้วยกันนะคะ ก็เลยแบบว่าสั่งเหมือนกัน ทีแรกว่าจะสั่งเป็นอย่างอื่นนะ ก็โอเค yes.
Can I eat yet? Can I eat yet? Okay, bye.
โอเค ขอไปทานอาหารกลางวันก่อนนะคะ โอเค
Okay, bye.
ตอนนี้เราก็อยู่ในเมืองนะคะ อันนี้เป็นแหล่งช้อปปิ้งนะคะ ใจกลางเมือง ก็จะมีทุกอย่างมีซาร่า มีเป็นพวกเดวิดโจนไมเยอร์นะคะ จะมีร้านแบบว่าพวกร้านช้อปปิ้งร้านแบรนด์เนมร้าน ทุกสิ่งทุกอย่าง <laughs> โอเคนะคะ ก็ อันนี้เราก็จะเข้าไปดูพาเพื่อนนะคะ ไปดูของสำหรับคริสต์มาสนะคะสำหรับให้ เพื่อนร่วมงานนะคะ ประมาณนี้ I'm the country girl.
You have to wait the tram goes.
โอเค ก็ เสร็จแล้วนะคะ วันนี้1วันกับ การ walk นะคะ ไปเจอเพื่อนๆ แล้วก็ไปเดินช้อปปิ้งมานะคะ ก็ได้อะไรบ้าง ได้ชุดนะคะ ได้ชุดสำหรับงานปาร์ตี้นะคะ สำหรับงานปาร์ตี้ ศุกร์หน้านะคะ แล้วก็ได้ ของเล็กน้อยนะคะ ก็ เป็นว่า walk วันนี้ก็ได้ออกกำลังเต็มที่นะคะ เดินเยอะมาก ทั้งอิ่มแล้วก็ได้เจอเพื่อนๆนะคะ ซึ่งไม่ได้เจอกันมานานมากนะคะ ตั้งแต่ล็อกดาวน์นะ ก็หลายเดือนทีเดียวนะคะ ก็เอาเป็นว่า vlog นี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ เอาไว้ยังไงก็เอาไว้เจอกันใหม่ vlog หน้าหรือว่าคลิปหน้านะคะ วันนี้หญิงก็ขอตัวไปแล้วค่ะโอ้เหนื่อยมากเลยวันนี้แบบว่าเดิน เดินเยอะมากนะคะ วันนี้ ก็กลับบ้านแล้วนะคะ ขึ้นรถไฟกลับบ้านเหมือนเดิม วันนี้หญิงขอตัวไปแล้วนะคะ วันนี้บ๊ายบายนะคะ ทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบาย